ฮาวทูปฏิรูปการศึกษาไทย
อย่าลืมว่านโยบายของประเทศไทยในขณะนี้ 4.0 เลยนะครับ แต่ถ้าการศึกษาเรายังเป็นแบบนี้ เรายังอยู่ที่ 1.0 นะครับ และการลงทุนรองรับ 4.0 เนี่ยถามว่าแล้วใครจะไปทำคนต่างชาติทั้งหมด ผมกลัวว่าคนคิดเนี่ยอาจจะต้องดึงต่างชาติมาคิดระดับการคิดในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ เทคโนโลยีใหม่ๆที่ลงมาใช้ คนที่จะเข้ามาคิดในกลไก อาจจะเป็นฝรั่งกี่คน สิงคโปร์กี่คน ญี่ปุ่นกี่คน จะมีคนไทยอยู่กี่คน ในระดับความคิด แต่ในระดับแรงงานล่ะครับ ขั้นแรงงานพื้นฐานเนี่ยคนไทยมันพ้นตรงนี้มาอีกแล้ว ก็อาจจะเป็นประเทศใกล้เคียงเรามาทั้งหมด เพราะเงินที่ลงทุนไปมันจะไปไหนอะทีนี้ มันจะอยู่คนไทยหรือมันจะออกไปข้างนอก เพราะไอ้สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันจะต้องตอบโจทย์ให้ได้ ว่าเราจะต้องแก้อะไรที่เป็นอันดับหนึ่ง การศึกษาจึงเป็นอันดับหนึ่ง เป็นพื้นฐานของการพัฒนาทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าเศรษฐกิจก็ดี สังคมก็ดี วัฒนธรรมก็ดี การเมืองก็ดี ทั้งหมดนี้ต้องมาจากฐานทางการศึกษาทั้งหมด เด็กต้องมีความสามารถในการคิดขั้นสูงและสร้างสรรค์ สามารถพัฒนา AI หรือปัญญาประดิษฐ์ได้ เพราะกระบวนการกว่าจะไปถึงหลักการ ความรู้ระดับหลักการระดับทฤษฎีที่เด็กไทยสร้าง และหลักการนี้เนี่ยไป create ผลผลิตใหม่ๆ ในโลกยุคใหม่ให้สอดคล้องกับยุคใหม่จะทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เองที่ผมคิดว่าการศึกษานี้ต้องให้ความสำคัญมากๆ และถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าแล้วเนี่ยประเทศไทยแก้ไขได้นะครับ ยังแก้ไขทัน